นมย่างกินอะไรข้าวเปียก
เอาตรงนู้นก็ได้ตรงนู้น ตรงนั้นก็เล่นมา
ส่วนมากกินแล้ว
ตรงลงมาไปกันตรงนั้นแหละมันไปที่กัน ครับ ก็จะเล่นมาไปอยู่รู้มันเวียก็ต้องปิดมันเวียไปนี้ไม่ต้องมี
เรามาถ่ายทำกัน ทอดแห่นี่
ไปนี่มาไปเลยมา
ไปเอาไปเรื่องกัน แต่ที่ได้มากี่ตัวที่นุ่งไปแล้วนี่ก็
นี่มาดูเนี่ยมาดู อากุ้งอะ
ได้ลงอมแล้วมาเด้อ
ตัวใหญ่กับน้องกุ้งตรงนี้
ไม่เยอะนะกุ้งกุ้งมันตัวไม่เยอะทีเนี่ยกุ้งมันอย่างสาวดีนะล่าล่าตัวเดียว
อืม
แค่ไปแค่ไปก็ไปเลย
เออ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนี่น้องทีมาดูเนี่ยอากุ้งได้อะไรเนี่ย
นี่นี่เขาตัดโอ้งแล้วมาแล้วเร็วเอามาไปให้เลย
นี่เบ็ดไม่เบ็ดเที่ยวแกอาเตือนมั้งอะเป็นอาเป็น
มาอยู่กี่รักผมบอกไม่จะได้อยู่วันนี้
เออ
ผมบอกมาในวันนี้
เฮ้ยกี่กุ้ม
กัน ป่าเลยชูกุ้งก็มีกุ้งกันหลายด้วย ไม่ดีใจเดี๋ยวเราเริ่มใช่ก่อน
นี่ปลาอะไรปลาซิวน้องกุ้ง
ลูกอาซิววิ่ง มันต่อได้นะ
อืมปลาอะไร เรามีนะตรงนี้นะไม่น่าเชื่อ
มันกุ้งนะ
นี่น้องทีมาดูเนี่ยอากุ้งได้ยังเนี่ยมาดูแล้วเนี่ย
กุ้งตัวช่วยน้องเสือ กุ้งตัวช่วยกันนะเว้ย
อืม
กุ้งช่วยตัว เป็นนั่นอย่างเล็กนั่นตัวตัวตัว ตัวยักษ์ด้วย
น่ะเห็นไหมเห็นไหมฮะ
ตัวเล็กมันก็จะซื้อกุ้งมาตกปลาไหมนี่
นี่ไม่ใช่ต้องตอกมาเถอะนี่เอากุ้งเป็นตอกนี่
นี่มากุ้งเป็นมาเสีย
เออ
เอาเอา เอาตัวช่วยนะ
ปลาโรดปลาโรดนะ
กุ้งตัวช่วย
กุ้งเป็นตัวเล็กเอา
น้องตัวนู้นน้องเอามาได้ได้อะ
อะไร
ได้ไปที่ห้าง
สีไปตกก่อนก่อนนะ
โอ้นี่ตัวนี้ได้มันได้หมัดปลานั่นมันช่วยนั่น
เนี่ยเออติดปลานะ
ตัวบ้างนะแต่ว่ามาหลังเลยสามตัวนี้สิ
สุดแป้งทอดนะตัวนี้
ครับ ทำไง
มาที่แม่ไหมอ่ะ
เอานี่มากุ้งเป็นนี่ต้องเกี่ยวตั้งกัน ครับวันนี้กินด้วยนะกุ้งเป็นอ่ะ
บางทีไม่เอาเบ็ดมาจริงๆเนี่ยตกปลาเนี่ย
ไม่อยากตกปลา
ทำไมไม่อยากตกอ่ะ
ยังชอบมารู้กู ปลาย่างรักปืน
แต่เราเอามาอะไรมาย่างอ่ะวันนี้ผมไม่ได้พามาผมแก้
เด็กมานี่นะแก
เออ
ไม่ใช่เด็กนะ
ใครอ่ะ
เพียง
ผีเลยอ่ะ
ผมเปิดเมียเปิดร้านนู้นอยู่แกการนิดหน่อย
แต่ถึงคนนี้เพื่อนี่แก
บอกว่าผี
แกต้องตามมาดูแลตลอดเวลารู้สึกแบบ
มาดูแลตลอดเวลาผมมาวันนี้ผมมาแต่กี่รัฐตั้งแกได้แกยาก เจอผมไม่ได้เจออะไรวันนั้น
นั่นเดี๋ยวแกแกแกตึง
แกคิดถึง
เออ
มาผมมาตั้งแกหนังอยู่แล้วทีนี้
เออก็มานั่งคอยเลย
โอ้หนังโอ้ย
แกดมกลิ่นรู้เรื่องไงว่าเดี๋ยวต้องมาเนี่ย อืมแกดมกลิ่นมันนะ
เขาคุยทางอากาศมันมาแล้วนะ
แก แกแกเดี๋ยว
แก่ๆเลย
เออ
เอาไม่แก่เพื่อมารุ่นเดียวกับพี่ตั้มนี่
เออ
ไม่ ไม่เกี่ยวมากเลย
อืม
เออ โอ้เอาตก
นึงแกรู้ไหมว่าน้องกุ้งมีเมียนะ
รู้ไหม
เลย
นั่น
รู้ทุกคนทุกคนตามที่คนทุกคนทุกคนนี่
ยินยินดียินดี
ว่า